ล่าสุด
มีชีวะ
ของชีวะเด้อ
เปิดแล้วนะ
เอาเลย อ่ะเกิดลายขึ้นมาครับจะมี เกิดขึ้น จะมีเรื่อง นี่วิดีโอวิดีโอ
ให้ดูแล้วค่ะ
ดูวิดีโอ ดูวิดีโอ
แล้ว
แล้วมันจะมี ไปความรู้ให้ ไปความรู้ให้ ให้เลือกสองกลุ่มโอน้อยจะเลือกเอาอะไร มันมีมลพิษมันมีมลพิษทางอากาศมลพิษทางดินและมลพิษทางน้ำมีสามอย่างในความรู้
อากาศดินน้ำ
เอาไหนเอาไหนกลุ่มนี้
ดินดินดิน
เอาดินอันนี้
น้ำค่ะ
เออน้ำเดี๋ยวดูมลพิษทางน้ำ ครับทางน้ำ ให้ทำผ่านโทรทัศน์นี่ดูพ่อผ่านโทรทัศน์ วิดีโอก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ปัญหาเกี่ยวกับมลภาวะ
นี่ทรัพยากร
เอ๊ะกดกดกด stop ไปเฉย
หนักอะไร
อาจารย์เขียนเลยเหรออันนี้มัน
เจ้าซื้อ
ให้ทำเป็นผ่านโทรทัศน์มันมีแบบให้อยู่ มีแบบให้อยู่เดินลายได้ไหมเนี่ย แล้วเธอลายเธอเสียเวลาสอบทำไงอ่ะ ให้เพื่อนส่งให้
วันนี้สอน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้แต่เช้าเลยทดสอบ
อะไรพวกที่สอนเขาจะเหรอคะ
เอาสอบคำแรก
วันนี้จัดการการจัดการน้ำแล้วก็แหล่งที่มาน้ำ
มาดิจะเล่น
ไม่เราจะเอาแหล่งที่มาน้ำเสียหรือเราจะจัดการน้ำ
เรียนที่มานะ มาจากคนนี่แหละ
มลพิษมลพิษไง
ก็ นั่นก็แหล่งที่มา
ไม่เกิด
ภาพตรงภาพไม่กี่ปลาท้องถิ่นไอ้นั่นน่ะปลาฉลามเอาขยะเลย
คือด้วยเหรอวะมันทิ้ง
ตัวเนี่ย
ไม่ไม่ค่อยยุติธรรมนะในห้องมีสี่คนสองคน คือ สี่ นี่อันนั้นอันนั้น ใช้ไข่เอาก็มีในห้องอยู่เป็นใหม่ๆ
อยู่มันดีนะ
อ๋อ
ยายที่ไหนเนี่ย โอ้ย
ทำเป็นผังโลทัศน์ มีรูปอยู่
เขียนเขียน
เขียนได้
จะทำแบบไหนก็ได้จะทำตะแคง ลุงเวงตะแคงตั้งมาแล้วแต่เธอ ภายในมือสวย เอาที่มองมองแล้วไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ
เขียนพอ
ว่า
แหล่งแหล่งที่มาน้ำเสีย
เดี๋ยว
เริ่มจากมา
อ๋อ
ออกตัวมีว่าถูกก็ได้มันจะโต
เอานี่เขียนก็ได้เนี่ย ทำไมต้องเอาเมจิกไอ้นี่สีนี่ก็เขียนได้เนี่ย ระบายพ่อ
อะไร
อันแรกเนี่ย
ไม่บอกเลยมา
ทำเมื่อยก็ขาตั้งเลยนะ ขาตั้ง
ยังครับอาจารย์
จะได้มาช่วยเขาทำ
ไม่ไม่
กูเมื่อย
ในที่มาน้ำเสียหมดละ ไม่ขอดูได้ไหม
เดี๋ยวเราก็ตาม step นำเสนอ
เอาแบบเลย แล้วก็
นำเสนอแล้วก็
ว่ากินมานี่
ให้ดาวกันเองเขียนดาวเลย ให้เขียนดาว
ไม่หน่อยแล้ว
โอ้เด็กน้อยนะ ให้ให้ให้บอสเป็นคนเขียนดาวให้แล้วกันคือนำเสนอเดี๋ยวให้บอสเป็นคนเขียนดาว
อาจารย์ไม่เจอ
ไม่เชิญเลยทำไม
อะไรเนี่ย
ต้องมาเสนองานในห้องเรียนกัน
ต่อไป อุ้ย
อาจารย์เราอาจารย์เราทิ้งไปไว้ไหน
เก๋าอ่ะ ลง YouTube ครับ ให้คนทั้งประเทศได้เห็น
เหมือนไม่ค่อยเห็นอะ
ไม่ต้องให้ใครรู้ครับแต่ว่าให้คนทั้งประเทศได้เห็น
นี่เนี่ย อันนี้มันเนี่ย
ลงเป็นแบบสาธารณะเลยนะ โอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะมีคนดูมานี่
เห็นว่า
เกมนี้จะเขาทำไมช่วยเป็นตรงนี้
ไม่เขียน
เราต้อง
กัน
สองคน
เห็นมันสูง
อะไรจะมา
ไม่ใช่
หัวน้อย เออ มีค่ะไป
โอ้คนเมืองด่านเนาะมันแต่เยอะหรอกคนดูมาไม่เกินสามคน
ไหนอ่ะ
สามหนึ่งแม้ก็ได้จะมีพ่อแก่
แหล่งน้ำเสียนี่เหรอ
หนึ่งคน
การเกษตร การเกษตรเนี่ย
ไม่ต้องเอารายละเอียดเยอะเอารายละเอียดน้อยๆพอแล้วเดี๋ยวตัวใหญ่ ให้เพื่อนมองเห็น โอ้ที่ไทยบอสไปเอาบอสเป็นคนถ่ายอยู่ มันมีเมจิกอยู่ในกล่องในห้องครัว ไม่แบบกิ๊กเลย
มันต้องไปก่อนเลยอ่ะ
มีอีกไหม
ต่อไปก่อนได้ไหม ต่อไปก่อนเดี๋ยวเมจิก
เอาเหรอ
ไม่พับไปนะ
เอ๊ะเขียนนี่เลย ของแรกของเรา
ขอเรื่องนี้หนึ่ง
เขียนตรงนี้
ไม่เขียนเลย
ต้องล่าง
ถ้ากูท่านั่งนั่นมันก็ทำ
เขียนว่าอะไรอ่ะ
อะไรเขียนอะไรนะ
เอาฝามีวะ
หนูหนูบอกอ่ะ
คุยกันบ้างก็ได้ อย่างนี้
เอาอ้วน
ตีเหมือนเลย
ขณะนี้กำลังดูความคิด
จากการ ตรงนี้พอเป็นพอเรื่อง ดูไหนอ่ะไม่ ไม่ได้ดู
เดี๋ยวเราเอาแปะเลย โชว์ เขียนชื่อพ่อนะ
เนาะ
เขียนชื่อโชว์ด้วยนะ
เขียนให้หน่อย
เดี๋ยวมีกาวแปะ ก็สอบในไลน์ทำไง
ยังค่ะ
พอดีเลยเสร็จเนี่ยเรากลับไปเข้าไปทำข้อสอบหน่วยที่เก้าเรื่องนี้
อาจารย์ส่งมาแล้วเหรอคะ
ส่งมาแล้ว
เข้มทำได้ไม่ใช่เหรอ
อะไรเนี่ย
หน่วยเก้า
หน่วยที่เก้า
กันล่าสุดใช่ไหมคะ
ไม่เป็นหน่วย
ที่กูทำเลย ทำแล้วค่ะ
ใครไม่ทำ
แล้วก็อันเก่าหนูยังไม่ทำเลยหนูกลับทำ
หน่วยไหม กี่ข้อยี่สิบข้อไหม
ยังไม่ทำเลย กูยังไม่ทำ
ทำแล้วไหม อะไรวะคุยอะไรกันวะ
ไม่อันคนนั้นเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ย
นี่
อุ้ย จริงเหรอ
ตาเอียงด้วยตาตาเอียง มองมาเอียงอ่ะ
ถ้ามึงตอบมองตรงอ่ะ
อะไรอีกนะ
น้ำ เครื่องจักร
เอาไหม
แต่แม่ถือว่า
อ๋ออันนี้ อืมแบบนี้อะไร
ใหม่ใหม่ ป้าย
มันไม่รู้ว่า
เออ
ไหน
มันจะนี่นะ
การ
ถือว่าลงยูทูบ
เอาดี
ลงยูทูบเสร็จแล้วก็แปะลงแปะ
พอประมาณเวลาให้ถูกเลยนะ
การชักล้าง ทำงานของลิง ของ ดิน
เราอยากขาย
ตัดเขาขาย
แก้มอเลย
ฮะ
จะแก้มอเลย
ไหนเนี่ยตู้ไม่ได้วิทยาเลยเนี่ย
น้
เก็บไปให้มอ
ฮะ
เก็บไปมาสี่ห้อง
ใครมสี่ที่มป
ำนอกไง
อ๋อมันไม่เห็นมา
เดี๋ยวมันก็มาทำนะจ๊ะ
ใบแก้มันไม่มีแก้ตรงไหน
โอ้ โอ้ย
ไม่เห็นเอาใบแก้มาให้เขียนให้เซ็น ต้องมีใบแก้ว่ะแก้มขอเป็นขอมีว่า
ก็มีไปแก้เหรอ
เอาไม่มีแก้ตรงไหนนะ
แล้วต้องไปเอาที่ไหน
แล้วต้องไปเอาที่ไหนล่ะ
การที่
เอ๊ะเขาได้อะไรไม่ได้บอกเลย
เอาก็ส่งเวรมาแล้วไม่ใช่ไงเวรเขาทำรวมไม่ใช่ไง แต่ก่อนเขาส่งใครส่งมันต้องทำรวม กูก็ทำเล่นของกูไปต่างหาก เดี๋ยวซ่อมเสร็จเช็คเล่นของกูเลย แต่ว่าใบแก้ไม่รู้ อ่า มลภาวะทาง แสงเสียง
เนี่ยที่เดิม
ใช้เวลานานไปว่า เขียนชื่อเขียนชื่อเดี๋ยวไปดู
ตกแต่ง สองขีดตรงนี้
ไม่ใช่
ออกมา
ไม่เลย
ชื่ออะไร เป็นน้ำตา
เอาเลย มันชนกันอะ เอาสีฟูนะคะเนี่ย
สีโลก เนี่ย
เอาดี
อืม
เอาดี
ไม่รู้อยู่
เขียนได้
อ้าวเลิกไปแล้ว
ไม่ได้ เออเราลง
ถ้าถ้าเราลงมานี่เรื่องกันแบบเสียงเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็เวลาเมื่อกี้เนี่ยก็จะดี
คนได้ดีเลย
คิดว่า ช่วงนั้นเนาะ คิดว่า
เสร็จยัง แล้วยังแล้ว
เป็นหมดซีรีส์ตัวเดียว
ไม่เสียเฉย
เอ้า
อยู่กันหลายปีแล้วจำชื่อ
มสองมีมสอง
มีใครมดที่สองไหม
แต่แกไม่อยู่
มีบอล
ในสองดวง
อ้วน
ตาลืมตาเลยอ่ะพูดถึงว่า
เอาพูดถึงอ้วนเนี่ยพูดถึงหลายคนนะนี่ พูดถึงกรณพัฒน์หรือเปล่า อ้วนเนี่ย พูดถึงกรณพัฒน์เหรอ
ถ้าเป็นคนนั้นอยู่เลย
เมื่อที่ผมว่า
อ้วน
แล้ว
ก็เขียนแล้วเลยเหรอ
อะไรนะ
อ้วนเดียวอันนั้นกลุ่มนั้นสองอ้วน
อันนู้นอ่ะ
อ้วนอ้วน นั่นก็อ้วนอ้วนนะ
เราก่อน
ใช่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ เอาเก็บใส่กล่อง เดี๋ยวเก็บใส่กล่องนะเก็บ
พอถือ
เฮ้ยเก็บใส่กล่องนะ
ไม่ได้เก็บกองนะ
มันแยกกันเอาเก็บกล่อง
อาจารย์ที่มันนั่งกันนะ
อันนี้อันเก่าเลย
ไม่ออก
เก็บที่กล่องใหม่
เดี๋ยวเราเนี่ย
เอเอ ปิดฝา เอา ไหนออกก่อนโอ๊ย ต้องเก่งไหมต้องเก่งไหม
หรือก็แกล้งจากกันบ้างดิ
กลุ่มไหนมีจำนวนคนมากที่สุดออกมาก่อนเลย
อาจารย์ก็แกล้งจากกันบ้างดิ
เออเก่งกันไหม มาเชิญเชิญ
ไหนใครเราเหรอ
กลุ่มที่มีจำนวนคนมากที่สุดกลุ่มไหนเรานะเลขบอกไหม เอาเรื่อง
สวัสดี ไป
มีคนหน่อยเดียวไม่กลัว
เรียงเรียงชื่อมา
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววิมลศรีจันทร์ศรี
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววิชาแก้วน้อย
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววันมาลา
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุริวาโดจติ แหล่งที่มาน้ำเสียนะคะคือธรรมชาติโรงงานอุตสาหกรรม การเกษตรและ ปศุสัตว์
นี่อ่านออก
แหล่งชุมชน แหล่งชุมชนค่ะธรรมชาตินะคะก็จะมีการชะล้าง พัง พังไหลของดินลงสู่แม่น้ำค่ะแล้วก็แหล่งน้ำ ขุ่นข้นและก็ตื้นเขินค่ะแล้วก็ จุลินทรีย์ย่อยสลาย จุลินทรีย์ย่อยสลายสร้างพืชสร้างพืชสร้างจากออกซิเจนใน น้ำลดลงค่ะส่วนโรงงานนะคะก็คือน้ำหล่อน้ำหล่อเครื่องจักรทำให้แหล่งน้ำมีอุณหภูมิสูงค่ะแล้วก็ สารเคมีและโลหะหนักค่ะ การการเกษตรนะคะก็จะมี การล้างคอกสัตว์ค่ะ การทำแหล่งการทำแหล่ง แหล่งแร่ การทำแหล่งแร่แล้วก็มีโลหะเช่น
จับดี
เช่นปลอดเช่นปลอดตะกั่วแล้วก็
อ่านไม่ออก
แค
เดี๋ยวอ่านออก
แคดเมียม
แคดเมียม
แคทแล้วก็แคดเมียมแคดเมียม
แล้วแถวแถวบ้านมีอะไรบ้าง ถ้าแถวบ้านเราน้ำเสียมีอะไรบ้างถ้าเป็นของเราของบ้านเราของบ้าน
ซี ของมันมันก็จะมี
ของหมู่บ้าน
แหล่งน้ำเสีย
จะมีไหม ของหมู่บ้าน
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
เขาปล่อยที่หน้าบ้าน
มันมีน้ำค่ะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแหล่งน้ำเสีย
แล้วเขาราราน้ำเขาปล่อยไว้ไงน้ำเสียเขาแบบไม่เสียบ้าน เราซักผ้าเสร็จ
ก็ปล่อยไหล
ปล่อยอะไรไปตามของ
ก็ปล่อย
ปล่อยไหลไปตามพื้น
ปล่อย ตาม จากปล่อยไหลไหลไปตามที่ดินค่ะ
ไหลไปตามที่ดินภาษาสุดยอดเลย
แหล่งชุมชนนะคะ ก็จะมีน้ำเสียที่มีเชื้อโรคแล้วก็สารเคมีจากโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็มีน้ำเสียที่มีสิ่งปฏิกูลเชื้อโรคสารเคมีจากบ้านเรือนและร้านค้าค่ะ ขอจับเอ้ยขอจบการเสนอเพียง ขอขอบคุณค่ะ
อ่าเดินอ่า เอามาเป็นสาวมาเป็นสาวให้เพื่อนหน่อยคนนึง มาเป็นสาวให้เพื่อนหน่อย มาอ้วนมาเป็นสาวให้เพื่อนหน่อยนะ อ้วนแรกมาอ้วนแรก ผู้สาวเก่าผู้สาวเก่า
โอ้ยสาวเก้าสิ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุชนันท์เลิศมนุษย์ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุรนันท์เก่าวันนี้จะมานำเสนอเรื่องพยากรณ์ดินค่ะ สารเคมีทาง เกษตรกร ปุ๋ยเคมี สารกำจัดศัตรูพืชเช่นการย่อยสลาย ถ่ายทอดไปตามโซ่อาหาร ทิ้งสิ่งของในดิน เช่นขยะมูลฝอย โฟมพลาสติก เศษแก้ว ซึ่งย่อยสลายได้ยาก สารเคมีแบตเตอรี่ น้ำมัน โลหะหนัก เช่นปรอท ตะกั่วที่เป็นพิษ ดินขาดความสมบูรณ์ การพังทลายของดิน การถูกชะล้างของหน้าดิน ปลูกพืชชนิดเดียว เผาผลาญหน้าดิน ขุดหน้าดินไปขาย
สารกัมมันตรังสีนะคะ จากโรงพยาบาล การเกษตรห้องทดลอง แล้วก็โรงงานค่ะ หากรั่วไหลจะเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต การพังทลายของดินธรรมชาติ เช่น การกัดเซาะของฝน น้ำป่า ลม มนุษย์ เช่น ตัดไม้ทำลายป่า ดินที่ไม่เหมาะในการปลูกพืช ดินที่มี ดินที่มีลูกรังปน ดินในพื้นที่ลาดชัน ดินกรด ดินเค็ม ดินผุ ดินที่มีน้ำท่วมขัง
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้ว
แล้ว
เอาของเจ้าของไหม
แล้วค่ะ
อ่ะ เสร็จแล้วก็ ทำข้อสอบใน ออนไลน์อ่าทำเสร็จทำเสร็จก็จบชั่วโมงแค่นี้
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ง่ายไหม เอาคนถ่ายไปเลยนะครับ